ปลั๊กเครื่องปั่นไฟนะครับ ก็มีลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นสองขาเพื่อที่จะเอามาเสียบกับเครื่องปั่นไฟตัวนี้นะครับ เป็นปลั๊กกลม ก็มีรู2รู ซ้ายขวา L แล้วก็ N นะครับ แล้วก็ใส่กราวตรงกลางนะครับ ท่านผู้ชมจะใช้เป็นสายแบบนี้ปกติก็ได้นะครับ แต่มันจะเสียบไม่ได้ก็ให้เพื่อน ท่านผู้ชมหักตัวนี้ออกไปนะครับ ก็ใช้แค่2รูนี้ก็เสียบได้เหมือนกันนะครับ ก็คือจะไม่มีสายกาวแค่นั้นเอง ถ้าเกิดจะ ต่อใส่ตัวนี้ก็ขันน็อต ถ้าจะต่อใส่ปลั๊กแบบนี้ก็ ขันน็อต2ตัวนะครับ มีน็อตยึดอยู่ด้านหน้า2ตัว ใช้ตัวไขควงหัวแฉกตัวนี้ขันออกนะครับ แล้วก็จะดึงออกมาได้นะครับ มันก็จะดึง ออกมาได้แบบนี้ นี่ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ต่อตามเอาสายไฟเข้าไปในนี้ แล้วก็ขันน็อตยึดนะครับ สาย N แล้วก็สาย L นะครับ สาย L ก็คือมีไฟนะครับ แล้วก็ถ้ามีสายกาวก็ใส่ตรงกลางนะครับ เป็นสัญลักษณ์กาว แล้วก็ขันน็อตยึดให้แน่นนะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปแค่นี้ครับ ตัวนี้ก็สอดสายไฟเข้าไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ใส่จุกยางได้ ตัวนี้ก็ ดึงออกมาได้แบบนี้นะครับ ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมนะครับ เผื่อใครอยากซื้อปลั๊กตัวนี้มาใช้ผมใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม